เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยเป็นไรไหมน่าสลบไปเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZeezZEaZ Channel และนี่คือ MiXRR Today กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น
โอ้ย อะไรวะ
เหตุการณ์วันนี้เป็นอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์2คันนะพุ่งชนกันกลางแยกเลยนะ ชนกันยับเลยนะชนกันหนักมาก หนักขนาดที่ว่าน้องผู้หญิงที่ซ้อนท้ายมาด้วยนะฮะโอ้โหสลบไปพักหนึ่งเลยนะครับ
56 เรากดไป 54แล้วมั้งจำไม่ได้
เหตุการณ์จะเป็นยังไงฮะไปดูกันนะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห เอาชิบหายแล้วมึง เฮ้ย ชนกันหนักมาก
มาดูชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนที่ชนกันนะ
เฮ้ย
เนี่ยฝั่งนี้นะฝั่งผมเนี่ย ไฟยังไม่ทันเขียวเลยนะชนกันแล้วนะ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่มาขวามือนะครับก็น่าจะอัดส่งไฟเหลืองมานะครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห
เจอกับฝ่าไฟแดงก็เรียบร้อยชนนะ ส่วนตัวนะผมมองว่ายังไงฝั่งที่ฝ่าไฟแดงก็ผิดนะครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนอกเหนือไปจากนี้ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์หลังจากที่ชนกันแล้วฮะ
เฮ้ย
ต้องบอกว่ามีพลเมืองดีนี่เข้าไปช่วยเหลือเยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหเอาชิบหายแล้วมึง
ให้ความช่วยเหลือทั้ง 2คันเลยที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
เฮ้ย ชนกันหนักมาก โอ้โห ไอ้เหี้ยเป็นไรไหมน่าสลบไปเลย เป็นไรไหมวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมชนกันหนักจังวะ โอ้ย ชนหนักมากเลย เฮ้ย โอ้ยชนแรงมากเลยครับ แข็งแรงมั้ง เฮียพวกเสร็จเก็บออกมาก่อน ยังไงนะเก็บมาให้หมด เป็นไรไหมครับเนี่ย แก้วน้ำใครวะ หาคนนั้นวะ อ๋อฝาอยู่นี่ โอ้
คุยกันนะพี่ มันพอดีของเรามันยังไม่แดงไม่เขียวไงพี่รีบออกมาหน่อย แล้วเขาก็ส่งไฟเหลืองมาด้วย เป็นน่าจะเป็นผู้หญิงอ่ะ
น่าจะออกตัวเร็วกับไฟแดง โอเค มาเคลียร์กันแล้วกันนะ เฮีย ใจหาย ไม่มีอะไรตกหล่นนะ ผู้หญิงน่าจะเจ็บอยู่ครับมึนๆไปเลยครับ น่าจะมาด้วยกันโอเค อ๋อเดี๋ยวโหนี่ก็ มึนไปหมดแล้ว เหมือนคันหนึ่งมาไฟ ส่งไฟแดงมา ส่งไฟเขียวมา โอ้ย หนักเลย เกตนี่เป็นธุระให้เต็มที่เลยนะครับ ไปแล้ว เก็บเข้าที่เข้าทาง บุหรี่ให้เนี่ย วางไว้เนี่ย กระจุยกระจายหมด มันขนลุกอ่ะ จริงๆนะ แล้วกูจะไปทางไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูไปทางนั้นไม่ได้เลย เดี๋ยว เอาต้องไปทางนู้นเหรอ ไปทางนั้นไม่ได้เดี๋ยว แอบนี้ ว่าตามน้ำไปทางนู้น โหยแต่เกตคนนี้สุดยอดมากเลยนะเป็นธุระให้ทุกอย่าง Get food กูไปช่วยเก็บของ ก็น่าจะโอเคนะ ไอ้ไม่รู้จะช่วยอะไรเขาดิ ประเด็นกูคือกูจะกลับไปทางเดิมยังไงวะ เลี้ยวมาทางนี้แล้วด้วย ทางนี้ได้ปะวะ เปิดโลกเลยกู โอ้ อันนี้ไปไหนวะไปด้วยไปด้วย ไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อ ตรงนี้มันมาจากอันนี้ปะวะ อ๋อมันมาจาก เขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้ละใช่ฮะ